มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลอดแล้วจ้า อุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรที่ให้กำเนิดทายาทคนที่2แล้วค่ะ โดยอุ๊งอิ๊งได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความใน IG ระบุว่า สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพฤทธาสิน สุขสวัสดิ์ชื่อเล่นว่าทาสิน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้คุณแม่รอแข็งแรงก่อน ก่อนที่จะไปพบพี่ๆสื่อมวลชนครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณอุ๊งอิ๊งด้วยนะคะ งานนี้คุณตาทักษิณคงดีใจไม่ใช่น้อยทีเดียว แถมชื่อก็คล้ายคุณตาอีกด้วย งานนี้ชาวโซเชียลคิดถึงคุณตาเลยค่ะ หลังเห็นชื่อของน้องทาสิน เด็กชายพฤทธาสินสุขสวัสดิ์ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ